สวัสดีค่ะ จะลุยน้ำไปดู เนี่ยพื้นเนี่ยจะเป็นหิน คงไม่มีปลิงนะ จะลุยเข้าไป คงไม่มีปลิงนะ เข้าไป ดึงต้นนี้มาดูว่า มันใช่กระจับไหม ไม่เคยเห็นต้นกระจับค่ะโอ้อย่ามีปลิงนะ ครึ่งหน้าแข้งแล้วเนี่ย เอาต้นเนี้ย ไปดูในวิดีโอ เขาเก็บกระจับที่เมืองไทย ใบคล้ายๆอย่างนี้ โอ้โห ดึงยากนะเนี่ยค่ะ ถ้าเวียนหัวต้องขอโทษนะ อึ๊บ โอ้ ยังไม่มีหัวค่ะ นั่นไง อ๋อ เป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ที่ลอยอยู่เนี่ยเนี่ย ที่ดำๆเนี่ย ไหน อีกสักต้นสิ ที่เมืองไทย พอเขาเอาขึ้นมา มันจะมีหัวดำๆแบบนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อย่ามีปลิงนะ เนี่ยค่ะ มัน มันจะเป็นอันดำๆแบบเนี้ย เนี่ย เออ ก็เป็นรูปเขาควายอยู่นะ อีกสักต้นสิ อย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะ นี่ แสดงว่ายังอ่อนอยู่ก็เลย ยังไม่มี ยังไม่มีหัว ยังไม่มีลูกกระจับ เพื่อนเคยเล่าให้ฟัง ไม่ใช่เพื่อนหรอกค่ะ คนไทย เขาเล่าให้ฟังบอกว่า ที่ ที่เมืองเนี้ยมีกระจับ โอ้ นี่ไง นี่ไงลูกอ่อนเขาน่ะ เป็นเขาควายจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูลูกอ่อนเขา นี่ไง เห็นไหม เป็นเขาควาย นี่นี่ เนี่ยลูกอ่อนๆยังไม่ดำ นั่นไงอีกอันนึงยังไม่ดำ นี่ อันนี้ก็มีเนี่ยค่ะ นี่ เห็นแล้ว ตอนนี้เห็นแล้ว คงเป็นกระจับ เป็นกระจับค่ะ ดูอีกสิ มันเยอะมากค่ะ เยอะสุดลูกหูลูกตาเลย ก็เลยไปเล่าให้ เจ้าของร้านอาหารจีนฟัง โห พ่อครัวในร้านอาหารจีนสนใจมากเลย พอไปเล่าให้เขาฟังอันเนี้ยค่ะ เขาเรียก เขาเรียก Chinese chestnut ใช่ไหม กระจับ นี่ไงคะ น่ะ อันดำๆ เห็นอันดำๆไหม อันดำๆนั้นคืออันที่เป็นพร้อมกิน แต่เขียวๆเนี่ย ยังไม่พร้อมกิน นี่เหมือนเลย เหมือนที่เมืองไทยเลย นี่แหละ เหมือนเดี้ยเลย เพียงแต่ว่ามันมันพอยกขึ้นมาแล้ว มันไม่เป็นดำๆแบบกระจับเมืองไทย ไปตรงนั้นก่อนนะ ไหนทางนี้สิเอาต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆโหโหนั่นไงหลุด นี่ไหนดูอันนี้เยอะไหมฮะโอ้มีกี่หัว มีสาม ยังไม่แก่ ไว้ตอนกระจับแก่แล้วจะพามาดู ไม่กล้าเดินลงไปอีกค่ะ ถ้ามาคนเดียวไม่กล้านะเนี่ย ลูกสาวยืนอยู่ด้วยถึงกล้า ถ้า เนี่ย ยิ่งอยู่กลางบึง ใบจะใหญ่ แต่ไม่กล้าเดินลุยลงไปอีกค่ะ กลัวนั่นไง มันจะค่อยๆค่อยๆลึกลงไปไม่เสี่ยง ไม่ไม่เสี่ยง ดูแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ